ฮัลโหลครับทุกคน ทุกคนยังคอยแบบติดตามผลงานดีๆของ พวกเราอยู่หรือเปล่า ยังแบบติดตามพวกเราอยู่ไหม คือผมแค่อยากรู้แบบ อือฮึ ผมแค่อยากรู้ว่าแบบทุกคนหายไปไหน กินเลี้ยงปีใหม่อะไรแบบนี้แบบ เฮ้ย ติดแฟนติดอะไร กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบเฮ้ยเธอ เธอเราว่าแบบช่องนี้แบบร้างจังเลย ไม่ได้ทำคลิปมาแบบสิบกว่าปีแล้ว <laughs> ทำไมเวอร์จังวะ ที่หายไปนานไม่ใช่นะ ทั้งแบบอันนู้นงานนั้นงานนี้แบบ เยอะแยะไปหมด ทั้งแบบ ตีป้อมเอ่ยอะไรแบบนี้เอ้ยอันนี้เลยไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนๆก็แบบเข้าปีใหม่ทั้งทีแบบอืมก็แบบปีใหม่นานละสองสามวันนี้ ผมอยากให้ทุกคนทุกๆคนเลยนะ ปีใหม่นี้ขอให้สุขทางกาย สุขทางใจ สุขภาพแข็งแรง ทำอะไรก็แบบขอให้แบบประสบความสำเร็จ อือฮึใครที่แบบมีความรักอยู่ก็ขอให้ ประสบ อะไรวะ <laughs> ใครที่กำลังมีความรักอยู่ก็ขอให้ ความรักสมหวังนะครับผม อันนี้ก็ เข้าปีใหม่นานแล้วนะ เราควรแบบเปลี่ยนตัวเองได้แล้วอย่าขี้เกียจ นอนกินบ้านกินเมียงอะไรนั่นเออ ปะเนี้ย